อันนั้นเป็นบานเก่าหรือเป็นโรงนาเก่า เราไม่ได้ใส่ไม่ได้ไว้อะไรอะค่ะ แต่ว่าคนที่นี่เขาก็จะไม่ทำลายทิ้งก็จะปล่อยให้มันเป็นสัญลักษณ์ของบ้านในฟาร์ม ส่วนอันนั้นเราเรียกว่าเชดค่ะ เราก็ใช้เก็บพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ของคุณลุงค่ะ ยาวไปถึงสนดสุดตรงนู้นเลยเป็นถนน แล้วก็ ติดขอบติดขอบต้นเอ่อต้นสนต้นพายพายสนตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นที่จอดรถ นี่เป็นโรงรถ อันนั้นเป็นหมาของเราค่ะ ที่มองเห็นอันนั้นก็คือ กรีนเฮาส์ของป้าอ้อยค่ะ คุณลุงทำให้ หน้าหนาวก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนอันนี้ เป็นโรงเก็บเครื่องไม้เครื่องมือและโรงทำงานที่เราเรียกกันว่าเวิร์กช็อปค่ะ อันนี้ก็จริงๆแล้วมันคือโรงรถ แต่ว่ารถมันสูงเอาเข้ามาไม่ได้เราก็เลย เก็บนู่นเก็บนี่หลายๆอย่างไว้ในนี้ อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่เราไปเก็บมาค่ะ Hello Hello darling Darling is working อันนี้คือ shed ค่ะ คุณลุงก็จะเก็บพวกน้ำมันเครื่อง เครื่องมือในการทำงาน จะอยู่ในนี้ นี่ค่ะ ป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรบ้าง แต่ว่าเป็นเรื่องที่คุณลุง เขาใช้ประโยชน์กับมัน คุณลุงทำเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองค่ะ อากาศก็เย็นนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะต่ำกว่า หนึ่งองศาเซลเซียส เพราะมันแค่สามสิบสาม สามสิบสาม โอ้ฟาเรนไฮต์ค่ะ ที่นี่เขาเรียกเป็นฟาเรนไฮต์ อันนี้ก็เป็นโรงเก็บเครื่องไม้เครื่องมือในการทำสวน อันนี้เป็นที่ขุดดินค่ะ รถขุดดินพรวนดินของเรา อันนี้เป็นอุปกรณ์ โฟร์ wheel ส่วนอันนั้นคืออุปกรณ์ในการใช้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของที่เขาเรียกว่า power washer ค่ะ นี่สวนของเราค่ะ ปลูกอะไรไม่ได้ตอนนี้ น้องวัว ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมกันเลย เป็นยังไงบ้างคะน้องวัว อันนี้เป็นเนินเขาหลังบ้านค่ะ ส่วนต้นไอ้นี่ เป็นลูกต้นเอ่อราสเบอร์รี่ค่ะ ลูกเล็กๆที่เป็นตุ่มๆ สวยงามมากค่ะ เย็นเย็นเย็น นั้นเป็นต้นเมเปิลค่ะ ตอนนี้กำลังแอบซุ่มออกปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดกันอยู่ เดี๋ยวรอให้ถึงสปริงเขาก็จะพากันผลิบาน ด้านนี้เป็นหลังบ้านของเรานะคะ อ้อลืมบอกไป ที่ของคุณลุงก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ที่ของคุณลุง แล้วขึ้นไปบนเนินเขานู้นนิดนึงเห็นมีเสาไหมคะ เสาที่เรียงกันอยู่ข้างบนนู้นนะคะ ก็คือเขตของเรา แล้วก็ไปจนถึง นู่นค่ะ ต้นไม้ที่ แห้งๆนะคะ แต่ไม่แห้งนะคะ เขาผลิใบค่ะ น้องบัวกำลังเดินกันมาเห็นไหมคะ เข้าไปดูสิคะในกรีนเฮาส์ตอนนี้มีอะไรเหลือบ้าง เออ ก็ต้นไม้ป้าอ้อยต้องย้ายไปก็เลยเก็บพวกอุปกรณ์ แต่ต้นไม้บางชนิดก็ยังพออยู่ได้ที่นี่นะคะ นี่คือต้นกระเทียมค่ะ อันนั้นมะเขือมันตายไปแล้ว ส่วนต้นนี้กุหลาบ ตัดกิ่งมาจากบ้านลูกค้าเอามาชำค่ะ แล้วก็จะมีต้นผักสลัด เอามาลองย้ายมาไว้ตรงนี้บ้าง เขาก็ดูงามดีนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ดอกเหลืองๆที่ป้าอ้อยเคยโพสต์ ส่วนสองต้นนี่ก็คือต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ที่ขายที่โลตอนนั้นเขาขายยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบแปดแต่ว่าตอนเราไปซื้อเขาติด tag เนี่ยเขาขายแค่ต้นละ สิบเหรียญนี่ค่ะลดราคา นี่ไงคะดอกมันสีเหลืองพอมันเหี่ยวแล้วป้าอ้อยก็ย้ายมาอยู่นี่เพราะว่าปลูกไว้หลายต้นมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เก็บมาจากบ้านลูกค้าเอามา ปลูกไว้อันเนี้ยเป็นต้น ต้นอะไรป้าอ้อยลืมละ แต่อะไรเกี่ยวแคทนิบอ๋อต้นแคทนิบกลิ่นมันหอมเหมือนกัญชาเลยค่ะ หอมชื่นใจ <laughs> ป้าอ้อยก็เลยขุดมาปลูกเอาไว้ ส่วนต้นนี้ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วป้าอ้อยเอ่อตอนลุงจะจะทำ กรีนเฮาส์ป้าอ้อยก็เลย ย้ายมันลงมาปลูกแล้วมันตายแล้วค่ะมาต้นไม้พวกนี้ ตรงนี้เป็นด้านหน้าบ้านค่ะ ถ้าเป็นฤดูเพาะปลูกเราก็จะปลูกผักสลัดตรงนี้ ส่วนอันเนี้ยต้นอัญชันค่ะป้าอ้อย สงสารมันจังเลยมันตายไปแล้วค่ะ ไม่รู้มันจะกลับมาใหม่ไหม ส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สองพุ่มขาวๆนี่ไฮเดรนเยีย มันหนาวมากก็เลย เอา กระป๋องกระแป๋งมาคลุมเอาไว้ไม่ให้หิมะโดนเขาค่ะ หวังว่าเขาจะรอด ป้าอ้อยบอกคุณลุงว่าป้าอ้อยอยากปลูก คุณลุงก็ไปซื้อมาปลูกให้ ส่วนพวกนี้คือดอกกุหลาบที่ป้าอ้อยเคยโพสต์สีสดใสนั่นแหละค่ะ เป็นอย่างงามส่วนริมรั้วเนี่ยป้าอ้อยก็ไป ขุดหาขุดต้นไผ่มาลงไว้ อีกหน่อยเราก็หวังว่าเราจะมีต้นไผ่อยู่ตามริมรั้ว แล้วก็ หักต้น หน่อไผ่มากินได้ นี่คือด้านข้างบ้านด้านนี้ค่ะ ที่ของเราก็จะไปสุดตรงเนี้ยค่ะ